หลังจาก 16 เมษายน 2564 ไปแล้ว ดวงของเราแต่ละวันเกิดจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของดาว โน้นดาวนี้ย้ายใช่ไหม แต่ถ้าเจาะลึกลงไป ในแง่ของวันเกิดลึกเข้าไปอีกนะ ไม่ใช่แค่ราศีนะ เราก็จะรู้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน วันนี้อาจารย์พูดถึงคนเกิดวันพุธหลัง 16 เมษายน 2564 วันพุธจะเป็นยังไงมาดูกันนะ คนเกิดวันพุธนี่อาจารย์ ให้2คำ คำแรก เริ่มต้นดี เริ่มต้นดีนี่เหมือนกับว่า สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ได้รับการตอบรับดีไง คล้ายๆกับว่า เรา จะไป เจรจาอะไรเนี่ย ก็ปรากฏว่าพอหลัง 16 เมษายนนะ 64 นะ พูดแล้วมันง่าย ดี โอเค say yes ได้หมดเลยทุกอย่าง บอกบางคนบอกได้ รับโอนที่ดินเลยนะ รับโอนพวกอสังหาริมทรัพย์ หรือได้เซ็นสัญญาได้จดทะเบียนบางคนบอกจดทะเบียนสมรส <laughs> หรือบางคนบอกอะไรล่ะ แต่งงานบางคนบอก ทำธุรกิจได้ ร้านใหม่บ้านใหม่เช่าที่รถใหม่อะไรเงี้ย อะไรที่มันเป็นเอกสารสิทธิ์เนี่ยโอ้ปรากฏว่า ได้แล้วรู้สึกว่า มัน ถูกอกถูกใจเนี่ยนะ อันนั้นน่ะ คือสิ่งที่เราได้ แต่สิ่งที่อาจารย์เนี่ย ต้องให้ความ สำคัญให้พวกเรา สังเกตเอาไว้ว่า มันจะมีปัญหาบางอย่างที่มันติดค้างคาราคาซังมากับสิ่งนั้น สสารในสิ่งในโลกนี้ก็มีอยู่3อย่างแหละ สิ่งนั้นที่พูดก็มี3อย่างคือคนสัตว์หรือสิ่งของ <laughs> ถ้าเป็นคนกัน บางทีคนเกิดวันพุธเนี่ยนะ คนคนนี้เนี่ย พอตกลงคบหากันไม่ว่าจะเป็นสถานะเพื่อนพี่น้องโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นคนรักใช่ไหม อะไรมันก็ว่าง่ายอะไรมันก็ดูดีอะไรมันก็เป็นไปตาม คำสัญญาข้อตกลงทุกอย่างเลย นะ แต่สักพักหนึ่งอะ คนสัตว์สิ่งของอันนี้มันจะเริ่ม แสดงอาการออกมาว่า มันมีปัญหาบางอย่างที่เป็นปัญหาเก่าคาราคาซัง ที่แก้ไม่หาย ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับ ภาระกังวลบางอย่าง ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับ คนรักเก่าที่ยังค้างคา หนี้สินเก่าที่ยังมี ให้เราต้อง ร่วมรับผิดชอบหรือตามไปแก้หรือ พูดตามตรงบางทีอยู่ในสถานะที่อาจจะแก้ไขไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นั่นแหละสิ่งที่คนเกิดวันพุธจะเจอ จะเป็นแบบนี้ แล้วไงต่อ ถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดวันพุธนะ ทำได้สองอย่าง อย่างแรก ตอนที่เรายินดีกับการ ตกลง กับการตอบรับอะไรก็แล้วแต่ ในขณะที่เรายินดีนั้นแหละ <laughs> ให้ เราตามไป ตรวจสอบให้ดีว่าสิ่งที่เรายินดีคนที่เรายินดีสินทรัพย์ที่เรายินดีที่จะได้รับมานั้นนะ มันติดภาระกังวลใดๆหรือไม่ <laughs> ติดภาระผูกพัน ทางเงิน ภาระผูกพัน ทางใจอะไรยังไงกับใครบ้างหรือไม่ อันนี้สำคัญนะ นี่สำคัญนะ อันนี้คือข้อแรกที่เรา สามารถทำได้ ข้อที่สอง ให้เตรียมทางหนีทีไล่ไว้เลย หมายถึงว่า ถ้า สิ่งนั้นที่เราได้รับมาคนนั้นที่เรา รับเขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วเนี่ยเอาเข้ามาในบ้านเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักนะ เพื่อนพี่น้องรับอุปการะพนักงาน รุ่นน้องลูกหลานอะไรก็แล้วแต่ ที่รับเข้ามาในบ้านบางทีเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นนี่เป็นอะไร มันอาจจะมี อะไรบางอย่างอะที่มันติดตัวมา แล้วมันต้อง มาเคลียร์ทีหลังอะ โดยที่เราอะ เอาพูดตามตรงอะถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราไม่เอามา <laughs> แต่ในเมื่อเราเอามาแล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดใช่ไหมว่าข้อแรกก็ต้อง ไปตามตรวจสอบก่อนรับเข้ามาในชีวิตใช่ไหมรับเข้ามาในบ้านรับเข้ามาในนั่นแหละในความรับผิดชอบความครอบครองของเราอะ สองถ้ามันตรวจแล้วมันไม่เจอจริงๆในดวงมันจะโดน นะ เมื่อรับเข้ามาแล้วเราก็เตรียมทางหนีทีไล่เตรียมงบประมาณในการที่ต้องจัดการสมมติอาจารย์เปรียบเทียบ ถ้าเป็นคนรักเข้ามา ปรากฏสักพักหนึ่งโผล่ว่าเขายังมีภาระผูกพันกับคนรักเก่าถ้าเป็น สินทรัพย์ที่เข้ามาปรากฏว่าเช่นสมมติเป็นรถอ่ะ อ้าวซื้อขึ้นมา แล้วตอนหลังปรากฏว่ามันมีอะไรบางอย่างบกพร่องต้องไปตามซ่อมจน เขาเรียกนะ ซ่อมจนแบบหนักหนาสาหัส ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง ปรากฏว่าเจอโรคร้าย ต้องมาตามรักษาอะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างแต่มันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นได้ตั้งหลายอย่างนะคน ที่เกิดวันพุธเนี่ย ไอ้ตอนที่ได้มาแบบยินดีเนี่ยต้องจำความรู้สึกนั้นไว้ เพื่อที่ตอนที่เกิดปัญหาเนี่ยเราจะได้มีกำลังใจ ในการที่จะสะสาง สิ่งนั้นน่ะ ให้ได้ ตามบทบาทตามหน้าที่ของ เราที่เราคิดว่า มันก็เหมาะสมกับการดูแลตามสมควรทำนองนี้นะ แล้วไงต่อ ข้อดีมันก็มีเยอะนะ ข้อดีคือ เราจะได้สิทธิ์ขาดในการที่จัดการกับอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของ ธุรกิจการค้า หรือ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ สมมติเฉยๆอย่างเรื่องของความรักมันอาจจะชัดขึ้นมา อย่างเรื่องความรักเนี่ยเราอาจจะได้จดทะเบียนสมรส แต่เราอาจจะต้อง ช่วยเขาตามไปใช้หนี้เก่า หนี้เนี่ยก็มีสองอย่างนะ มันก็มี หนี้ตัวเงิน กับหนี้ทางใจที่ต้องไปสะสางอะไรเงี้ย ข้อดีของเราก็คือ เราอะ ยังพอที่จะ มี สมองความคิดจิตใจหรือวาทศิลป์ดีในพอที่จะเคลียร์ในพอที่จะเหมือนกับว่าชำระสะสางมันไปให้เสร็จสิ้นสิ้นสุดได้ ข้อเสียก็คือไอ้สิ่งที่เป็นภาระกังวลหรือปัญหาที่เราจะเจอในอนาคตนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง จะสะสาง ยากต้องใช้เวลาถ้าเป็นหนี้สินก็อาจจะก้อนใหญ่ค่อยๆผ่อน ถ้าเป็นคนรักเก่าก็อาจจะมีภาระผูกพันที่ต้อง ค่อยๆอะไรเดีย ค่อยๆใช้เวลาเหรอในการที่จะ เคลียร์ถ้าเป็น โรคร้าย ก็อาจจะต้องค่อยๆรักษา มันอาจจะไม่ได้หมดสิ้นหรือจัดการ ไปให้จบในคราวเดียวไง ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละปัญหาคือคนเกิดวันพุธเองโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย โดยปกติเลยนะ ถ้าสภาวะอารมณ์ปกติไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอใจร้อนขึ้นมาเนี่ย จะจัดว่าเป็นกลุ่มของคนที่ใจร้อนมากที่สุดคนหนึ่ง ดังนั้นก็เหมือนกับพอเจอปัญหาเกิดวันพุธเนี่ย ก็จะงง แล้วก็รู้สึก แย่กับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราไปเลือกสิ่งนี้มาแล้ว ก็คิดอะไรไม่ออกรู้สึกอย่างเดียวว่า จะต้องจัดการสิ่งนี้ให้มัน หายไปอย่างรวดเร็วเลยดังนั้น ให้เตือนตัวเองนะอาจารย์บอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะว่าสิ่งที่เราจะเจอปัญหาที่เราเจอนั้นนะ มันไม่สามารถจะจัดการได้ในชั่วพริบตา เขาบอกก็มีเงินน่ะก็ใช้เงินมันก็ยังไม่จบอยู่ดีมันมีอะไรบางอย่างที่ อาจจะใช้เงินซื้อไม่ได้ทั้งหมดอ่ะเงินซื้อไม่ได้ ทุกอย่างในโลกแต่ว่าซื้อบางอย่างได้เยอะนะแต่ว่าไอ้บางอย่างที่อาจารย์พูดอาจจะใช้เงินจัดการไม่ได้ก็ต้องใช้ความตั้งใจใช้ความอดทนอาจารย์ พูดคำว่าอดทนขึ้นมาอาจารย์รู้สึกว่า มันเป็นคำที่คนเกิดวันพุธจะต้องใช้เยอะนะ อย่างไรก็ตามอาจารย์จะพูดบ่อยๆว่า ในบรรดา <laughs> ประชากรไทยเกือบ70ล้านคนน่ะคนเกิดวันพุธน่ะ ก็เกือบ10ล้านคนน่ะมันคงไม่ได้ เจอจังๆเหมือนกันทุกคนหรอกแต่ว่าลักษณะของสิ่งที่มีโอกาสจะเจอก็เป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นถ้าเกิดมันเหลือบากกว่าแรง เข้ามาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะดูแลให้ว่า จะจำไม่ได้ว่าเกิดวันพุธนะจะต้องเจออะไรที่มันคาราคาซังแล้วก็ยังไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ มันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องปีนึงเลย